ปัญหาความไม่สมดุลทางเพศของจีนเป็นเรื่องที่มีการพูดกันมานาน แต่การคาดการณ์ล่าสุดเผยให้เห็นว่าปัญหานี้รุนแรงเพียงใด ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ผู้ชายชาวจีนวัยหนุ่ม หนึ่งใน หก คนอาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาคู่แต่งงาน วิกฤตนี้เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลในอดีต ค่านิยมทางวัฒนธรรม และมาตรฐานทางสังคมที่เปลี่ยนไป แล้วเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของจีนอย่างไร และจะมีผลกระทบต่อสังคมและการเมืองโลกหรือไม่ มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ Global Trends Unpacked รายการที่เราจะเจาะลึกประเด็นระดับโลกที่กำลังกำหนดทิศทางของโลกเราในปัจจุบัน ผม Chol Bunnag และในตอนนี้เราจะมาพูดถึงวิกฤตประชากรที่กำลังปะทุขึ้นในประเทศจีน ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงสังคมของจีนไปตลอดหลายทศวรรษ สาเหตุของปัญหานี้คืออะไร ปัญหาความไม่สมดุลทางเพศของจีนเริ่มตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อเทคโนโลยีอัลตราซาวด์ราคาถูกแพร่หลายทำให้ครอบครัวสามารถเลือกเพศของลูกได้ ประกอบกับค่านิยมที่ต้องการมีลูกชายมากกว่าลูกสาว นอกจากนี้นโยบายลูกคนเดียวของรัฐบาลจีนที่บังคับใช้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ทำให้ครอบครัวจำนวนมากต้องเลือกมีลูกชายเพียงคนเดียว ส่งผลให้สัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงผิดปกติอย่างรุนแรง ตัวเลขที่น่าตกใจ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด สัดส่วนเพศของประชากรที่อยู่ในวัยแต่งงานจะสูงสุดที่ชาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คนต่อหญิง หนึ่งร้อย คน คิดเป็นจำนวนชายหนุ่มที่มีส่วนเกินถึง ยี่สิบสองจุดห้า ล้านคน ซึ่งถือเป็นความไม่สมดุลทางเพศที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ พื้นที่ชนบทได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด โดยมีสัดส่วนชาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อหญิง หนึ่งร้อย คน ในขณะที่เขตเมืองอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ต่อ หนึ่งร้อย ผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจ ภาวะเพศชายล้นตลาดนี้ก่อให้เกิดผลกระทบมากมายได้แก่ การแข่งขันสูงในตลาดการแต่งงาน ผู้หญิงหายากขึ้นทำให้ค่าสินสอดแพงขึ้น โดยเฉพาะในชนบท รายงานระบุว่าค่าสินสอดเฉลี่ยพุ่งสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ การค้ามนุษย์พุ่งสูงขึ้น มีรายงานว่าหญิงสาวจากประเทศเพื่อนบ้านถูกลักลอบนำเข้ามาเพื่อแต่งงานกับชายจีน ความไม่มั่นคงทางสังคม รัฐบาลจีนกังวลว่าผู้ชายจำนวนมากที่ไม่สามารถหาคู่ครองได้อาจนำไปสู่ปัญหาทางสังคมและความไม่สงบ การเปลี่ยนแปลงของค่านิยมทางเพศ ผู้หญิงในเมืองที่มีการศึกษาสูงเลือกที่จะแต่งงานช้าลงหรือไม่แต่งงานเลย ซึ่งทำให้ตลาดการแต่งงานตึงตัวขึ้นไปอีก แล้วในอนาคตจีนจะเป็นอย่างไร แม้ว่าสัดส่วนเพศเมื่อแรกเกิดของจีนจะเริ่มสมดุลมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่การแก้ปัญหาในระดับประชากรนั้นต้องใช้เวลาหลายสิบปี รัฐบาลจีนกำลังหาทางแก้ไข เช่น การให้เงินสนับสนุนสำหรับการแต่งงาน และนโยบายช่วยเหลือชายในชนบท แต่คำถามคือวิธีการเหล่านี้จะได้ผลหรือไม่ วิกฤตประชากรครั้งนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาด้านประชากรศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นความท้าทายทางสังคมและเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของคนจีนในระยะยาว ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Global Trends Unpacked ตอนนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ